สวัสดีครับผมสิพามาเมืองมั่นที่ปลูกได้ประมาณเดือนแปดเนาะครับ เดือนแปดเดือนเก้านี่แหละครับ เป็นเกษตรศาสตร์กับ อี ขาวเงินหรือว่า ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้าครับผมนี่ ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้าครับ ปลูกประมาณวันที่ยี่สิบเดือน สิงหาครับผม นี่เป็นแปดเก้าด้วยครับ อันนี้เกษตรศาสตร์ครับผม นี่ครับผมเกษตรศาสตร์ต้นก็เริ่มเป็นหัวแล้วครับเนี่ยแตกเหือบเลยครับผม เดี๋ยวปุ๋ยปุ๋ยเพิ่นใส่แล้วนะครับปุ๋ยเป็นสิบห้าสิบห้ากระต่ายดำครับ เหือบใหญ่หัวใหญ่เด้อนี่มัน นี่ครับ คุณน่ะ นี่ครับ งามเขียวเลยครับมันเนี่ย นี่ครับผม ปลูกผสมเอาด้วยครับนี่มันนี่ อืมครับคุณครับ แต่ว่าส่วนมากกันแถวนี้ก็จะสิปลูกเป็น ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้าด้วยครับมันสิตอบโจทย์ครับครับ หัวดีหัวยาวหัวใหญ่ แป้งบดีก็ขายล้านได้ครับ นี่ครับ ทางนี่แห้งงามครับเนี่ยได้ปุ๋ยคักปุ๋ยแน่ นี่แหละครับเป็นบ่เป็นเกษตรศาสตร์กับแปดเก้าผสมกันครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เด้อครับ สวัสดีครับ